สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้มานัดบ้านม่วงไข่ครับหน้าโรงเรียน สนาม มาเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่ง จัดแผงครับแม่ค้ากำลังจัดแผงช่วง ยังบ่ทันแล้วผู้แล้วแล้วก็มีครับผู้มากำลังมาก็มี ประมาณนี้ครับพี่น้อง แผงของหน้าที่ก็จัดยังบ่แล้วครับมันแดดแดดหลายครับ แดดแดดแห้งพี่น้อง แม่ค้ากำลังจัด แผงขึ้นโต๊ะครับ ถึงมาฮอดครับ เว้นบ่ายๆ บ่ายโมงบ่าย กุ้งสดๆครับ อ่าขึ้นแผงแล้วครับขึ้นแผงแล้ว สองหกศูนย์ครับตัวใหญ่ๆงาม ประมาณนี้ครับกุ้งงามขนาดมื้อนี้กุ้งสดๆเลยพี่น้องปลาหมึกตัวใหญ่ครับ มามาโอ้ในถังพุ่นนะเฮ้ยพี่น้องผมก็บ่เคยเห็นครับ หมึกใหญ่ครับ งามๆเลยมื้อนี้ นะครับ คือนัดบ้านม่วงไข่เฮาครับหน้าโรงเรียน พู้นน่ะเบ้อพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> นี่คือปลาหมึกสดครับกุ้งสด หมึกสดกุ้งสดครับพี่น้อง <laughs> โฆษณาครับโฆษณาให้ ขนมครับ ขนมขนม ประมาณนี้พี่น้อง สิบบาทยี่สิบบาทมีครับราคาเพิ่น มาทางนี้ก็โอ้จัดงามครับ พี่น้องเห็นครับเบิ่งเอาครับมาตรงมาเลยครับพี่ ร้านงามๆเพิ่นจัดงามขนาดพุ่นน่ะมึงแน่พี่น้องเลยครับเพิ่งจัดครับนี่พร้อมขายแล้วแม่ค้าเพิ่นว่าเออเพิ่นพร้อมแล้วครับ พร้อมรับลูกค้าเฮาแล้วประมาณนี้ครับ ยังก่อนเมียงคุกบ่มันยังก่อนแหนมคุก
ยำแหนม
<laughs> ผมก็บ่รู้เรื่องหยัง <laughs> เออนี่คือแหนมครับแหนมคุกเออแหนมคุกก็มีครับพี่น้องอืม
ยำแหนม
ประมาณนี้ครับ
ยำแหนมเลือดล้นค่ะ
<coughs> มาทางนี้ก็มีลูกชิ้นถั่วฟักยาวใหม่ๆงามๆครับ
ของหงเงิมพ่อสโลว์นะพ่อ
โอ้ผมหงเฮือมปลาโถงามครับ
คุณเขาจะมาซื้อใส่บุญกฐินพ่อ
พี่นะเออแม่นอยู่ ครับครับเอา ถั่วฝักยาวครับ
เอาตีล่ะเอาหยัง
หลายครับสินค้าเพิ่นลงมา
ลงมาลงมาลงมา มาซื้อจ้า
ครับมาฝ่ายนี่ก็มีผักกระเดาครับผักกระเดาหวาน อืม แต่งใหม่ๆสดๆเคี่ยๆครับ ถั่วฝักยาวมีครับ
ฮะ
<laughs> อ่าหอยครับ หัวหอยเชอรี่ครับ งามๆหัวใหญ่ๆพี่น้อง อืมหอยเชอรี่งามๆครับพุ่นน่ะเอ้ยโลละหนึ่งร้อยพุ่นว่าเออถุงละหนึ่งโลโลละหนึ่งร้อย ประมาณนี้พี่น้อง <laughs> เออเขาเอื้อนหยังล่ะนี่แม่เสี่ยว นี่
ปลาขาวบอกทอดค่ะ
เออปลาข้าวบอกทอดนี่ชื่อของเพิ่น นี่ก็ไก่ใหม่ๆสดๆครับราคาถูกๆอ่า
มาปลามาก่อนแกะให้แบบ
นี่ครับ นี่พริกบ้านเฮาครับพริกจากสวนครับใหม่ๆพริกสด
ปลามาก่อนแกะใส่ ถุงให้ บ่มีปลา
เขียวๆ
อ๋อ ปลาที่เจ้าสิว่าสิใส่นี่แม่
นี่คือ สายบัวครับ สายบัว น้องนี่กรอบๆแซ่บๆ
น้ำกัน
<laughs> มาทางนี้พ่อค้าเพิ่นกำลังจัดแผงอยู่พี่น้อง
อืม
โอนโอ้
กำลังจัดแผงอยู่
อืม กระเทียมครับหัวใหญ่ๆงามๆยี่สิบบาทครับ หอมแขกพริก แห้งมีครับพริกแห้งพริกผง
บก
เออพริกป่นพริกผงครับ
จะหน้าแล้วมากวกขาป้อม
อ่า <laughs> เออมีประกอบความครับใหม่ๆใหม่ๆเลยประกอบเพิ่น ต้นแซ่บๆเพิ่นว่าต้นนี่เพิ่นว่าอ่าแซ่บครับนี่น่าแม่นอีหยังกระดอกกระเดียมามางามแท้นี่
ป้อมขามป้อม
หอมป้อมครับหอมเอ้ยขามป้อม
อืมขามป้อม
อ่า เจ้าได้ไม่ใส่โคกได้นี่
ขามป้อมรับประมาณถึง
บ่ว่ามันเอาอยู่ต้นอยู่เฮียน
บ่รับรับ
อ่าเพิ่นรับมาเพิ่นว่า ขายโลจังได๋น้อขามป้อมนี่ครับพี่น้อง
สี่สิบบาทสี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับสี่สิบบาทโอ้ ซิมบ่ให้เกินสามหมากครับ ซิมได้ <laughs> เออประมาณนี้ครับอ่าก็เบิ่งไปนำกันไปเรื่อยๆครับ เออ <laughs> มาทางนี้บักพริกครับพร้อมเก็บกินเลยครับบักพริกปาดเบี้ยบักพริก พี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ หมากต้นได้เป็นเกียบโลครับ <laughs> งามครับ เพิ่นคือปลูกได้งามเด้อเป็นกระถางเลยครับ ขายถังเท่าใดน้อนี่ครับ
กระถางละร้อยร้อยห้าสิบ
ถังละร้อยครับเออร้อยร้อยห้าสิบก็มีครับ
มีแต่ต้นน้อยต้นใหญ่
เออเรียกเอา ครับประมาณนี้ นี่คือพริกมาจากสวนครับใหม่ๆพี่น้อง
พริกจากสวนนี่แหละ
เออ จากสวนเลยครับผักใหม่ๆ อืม ข้าวคั่วพริกผงมีครับของเพิ่นกันโอ้มีหอนดอกบัวครับ ดอกหรือหมากนี่
มาก
หมากแม่นบ่ผมก็เว้าบ่ถูก <laughs> <laughs> หมากบัวเพิ่นว่าเออนี่คือแกะกิน เห็นแต่เขาเจ้าแกะกินครับ เออมีเห็ดเฟียงงามๆมาใหม่ๆครับเพิ่นเก็บมาใหม่ๆเออคักๆบักนาวคือมีน้อยแท้
โอ้ยบักนาวลึกบ่ได้เจ็บเว้ย
บ่
เกรงเกรงใจมันบ่กล้ากินมันตัวใหญ่
เอ้า จั่งใดท่านออกพรรษาล่ะ
ออกพรรษาแล้วก็จังซี่ล่ะ
จั่งซี้ล่ะแม่นบ่
<laughs> หาเลาะกินนำตลาดจังซี่ตั่ว
เออเอา
บ่มีปัญญาหากินเด้
เออเอาๆๆสุขภาพแข็งแรงมันดีแล้วอ้าวนี่ก็ร้านก็มีหลายอย่างครับบักเขือใหม่ๆสดๆเออ
นี่ค่ะ แม่นค่ะ ไก่บ้าน
อืมไก่บ้านใหม่ๆครับ ราคาถูกๆพี่น้อง
ค่ะ จ้า
เออสามตัวสี่ตัวมาช้าบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ
แค่ก็มี
เออดอกแคเออเก็บมาใหม่ๆพู้น
ใหม่ๆค่ะเก็บจากต้นเลย
ครับครับครับ
นี่ค่ะผักปลอดสาร
อืมๆ ผักปลอดสารก็มีอีก โอ
จ้าสลัด
้
สลัดฝรั่ง
สลัด อืมสลัดฝรั่ง
สามต้นยี่สิบค่ะ
สามต้นยี่สิบเพิ่นว่าอ้าวครับเชิญเด้อครับเด้อพี่น้องนี่ทางนี้ก็มี
จ้า หายากมื้อเช้าไป
โอ้แม่นหยังน้อบักมี่เนาะนี่
ค่ะ ของสูงค่ะของสูง
โอ้บักมี่ เออของสูงเพิ่นว่าของสูง
ค่ะของสูงค่ะ
เออพร้อมซุปเลยครับ พร้อมตำพร้อม
แม่นค่ะ
อืมครับ ขอบคุณหลายๆ มาฝ่ายทางนี้โอ้ปลานิลใหญ่พี่น้องบัดนี้เออพี่แม่ค้าเพิ่นก็รออยู่ครับ
จ้า
ลูกค้าก็ลงมาก็มาเลยครับตรงมาพี่ล่ะปลานิลสดๆครับ
โลละห้าสิบห้าบาทจ้ะ
เนี่ยปลานิลนี่บ่ครับ
ค่ะปลานิล
ครับโอ้โลละห้าสิบห้าครับโอ้ปลานิลเขื่อนน้ำอูนเพิ่นว่าเออ
ปลานิลเขื่อนน้ำอูนจ้ะ ปลาบ่แม่นปลาเลี้ยงเด้
เออเพิ่นมีที่มาครับบ่บ่แม่นปลาเลี้ยงแม่นบ่
จ้า
เออครับเพิ่นก็มีหลายอย่างครับบักอื้อหมากฟักมีครับ
ค่ะ
งามๆแก่ๆเออเป็นตามันเป็นตามันอยู่ครับบักอื้อประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับนี่ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
เก้าบาท
ใช่ผมประเทศอินเดียผมได้บล็อกบล็อกบล็อกวิดีโอ
นะ อืม
ชื่ออะไร
ครับครับฮะ
YouTube channel name ชื่ออะไร channel name
บ่เข้าใจเออ
โอเคไม่เป็นไรผมได้
อืม
อันนี้ผม
นี่ครับ
อันนี้ผมผมได้แบบนี้
บ่
ได้วิดีโอแบบนี้แบบนี้
อืมแต่ก็บ่เข้าใจกันดีเลย
Indian Thai blog ผม YouTube channel name Indian Thai blog
เงินเดือนไทย อันนี้เพิ่นก็คนคนละภาษาครับ ผมคุยกับเพิ่นบ่รู้เรื่อง <laughs> ครับ
ไม่ไม่ อันนี้ผมได้ Thailand Bhojpuri blog
อืมๆ วี โอ
ใช่วิดีโอ
หรือ YouTube
ใช่ Thailand Hindi blog
เออๆๆๆเออๆๆโอ้เก่งมากเลย
อันนี้
อืม
ผม
อินเดีย
Indian Mac
Indian Indian
Mac
ไทย
Thai blog.
สบายไหมอยู่นี่สบายเหมือนกับอยู่บ้านไหมเออครับครับดีดีดีอยู่ประเทศไทยนี่ดีอ่าประเทศเมืองยิ้มสยามเมืองยิ้มอ่านี่ครับไปเออเรามาทักทายครับคนต่างประเทศ <laughs> ขอบคุณครับนั่นโอ้ดีดีดีเออผมก็เว้านำบ่เป็น <laughs> ประมาณนี้ครับเออพี่น้องต่างประเทศคุยนำอ่ะผมสิพายางรอบๆไปพี่น้องไปเรื่อยๆครับผมอ่าลูกค้ากำลังมายางอากาศกำลังเย็นๆครับมื้อนี้แตงโมงามๆครับหวานๆเออเอาเอาบักอือเหลืองๆงามๆแก่ๆเอาลูกค้าเพิ่นก็กำลังเบิ่งครับไปทางนี้ก็รองเท้าครับมีหลายๆอย่างหลายๆยี่ห้อครับประมาณนี้ครับผู้จัดแผงกำลังจัดก็มีครับกำลังมากำลังจัดตะเวนบ่ายๆอ่อนๆ <laughs> ครับสวัสดีครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับ <laughs> กำลังจัดแผงครับแม่ค้าเฮาก็ถ้ารอลูกค้าลงมาจับจ่ายประมาณนี้ครับผู้จัดแล้วแล้วก็รอแต่ลูกค้าครับประมาณนี้ครับพี่น้องก็ค่อยเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับรอบๆผมสิพาย่างรอบสนามบ่ใหญ่ครับนัดบ้านมงไข่เฮาหน้าโรงเรียนสนามน้อยๆครับโอ้มาฟังทางนี้ก็ขนมครกครับฮ้อนๆพี่น้องฮ้อนๆใหม่ๆงามๆโอ้คุณน่ะเพิ่นเฮ็ดโอ้ฝีมือคุณน่ะพี่น้องเอ้ยผมก็ฮกก็มาเห็น <laughs> เออนี่นี่นี่คือครับครับครับ <laughs> นี่คือบักเหมาสุกครับหรือตัดเปียงก็มีครับเออยี่สิบบาทก็มีเมาสุกเอองามๆหน่วยบักใหญ่ก็มีข้างล่างครับโอ้ราคาราคาคุยกันได้ครับมาเลยครับพี่น้องพี่น้องเครื่องรถเพิ่นมีหลายครับกล้วยสุกครับกล้วยกล้วยครับกล้วยงามๆหวีใหญ่ๆพี่น้องอืม <coughs> มันแก้วมันโอ้มันแก้วคือมันงามหน่วยใหญ่ขาวก็มีแดงก็มีพี่น้องเออลงมาก็ตรงมาเลยครับมักมันแก้วมาซาเบิดก่อนพี่น้องเออเบิดดีๆได้เพิ่นขายดีเด้อนัดใดก็เบิดเบิดแหละครับเออทั่วดินทั่วอีสงพูดนะครับโอ้เบิ่งแหน่บักอือแตงไทยก็งามพูดน่ะ ย่างเข้ามาหอมห่วยๆเลยพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะนั่งเครื่องรถก็ยังหลายอยู่ครับแต่ว่าก็ลูกค้าก็ออกไปหลายแล้วครับเอาไปหลายแล้วไปหลาย อืมแตงใหม่ๆมาจากสวนโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง สนใจบักแตงเชิญทางนี้เด้อครับเด้อ
มันแก้วจะขายจังได
แน่ลูกค้าเพิ่นมาล่ะ เออ น่ะยี่สิบห้าบาทเพิ่นว่าอ้าวเอา
และสีขาวกับสีอันนี้อันใด
ลูกค้ากำลังคุยต่อรองครับเพิ่นมา
เหลืองไข่สีอันนั้นดอกแครอทสี
เนี่ย มาสาบ่ทันพี่น้อง <laughs>
เอาสีไหน
มาทางนี้ครับ โอ้ขิงอ่อนครับขิง อ่าขายผัก ถั่วพูครับถั่วพูอ่าพ่อค้าเพิ่นก็เล็ง ขีดละขีดละพุ่นเด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อครับพี่น้อง
ยุบเข้ายุบออกอยู่เดะ
อืมเออจังซี่ล่ะ พริกหยวกงามๆหน่วยใหญ่ๆครับ พุ่นน่ะกระส่ายครับกระส่าย มีครับ นี่ล่ะข้างหน้าติด
ไลฟ์สดอยู่ครับ
ครับครับไลฟ์สดอยู่ครับ หลายๆอย่างครับกระเจี๊ยบเขียวครับกระเจี๊ยบเขียวงามๆใหม่ๆอ่อนๆครับ
เจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบเขียวครับนี่คือ
ค่าค่าพรีเซนเตอร์นี่สาวน้อยกว่าหนึ่ง
โอ้ <laughs> สาวน้อยแบบนี้ <laughs> ดีดีดี เว้าส่วนหัวเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้พี่น้องเบิ่งรอบๆนำกัน ทางนี้ก็ ปลาเอียบส้มปลามีครับ ดอกแคใหม่ๆงามๆผักหยังก่อนนี่
พักฟัง
เออผักปังครับผักปังอ่อนๆเลย เชิญเลยครับห่มใหม่ห่มบักง่ายพี่มาทางพี่ละครับผม ทางนี้ก็ปลาตัวใหญ่ๆงามๆส้มก็มีปลาเหยียบปลาหนึ่งมีครับ ครับมาทางพี่ก็โอ้ พริกผงพริกผงก็มีครับ ปลาแห้งปลารสเขียดย่างครับ หลายครับหลายมา ตรงมาเลยครับห่มห่มใหม่ห่มห่มพอก ประมาณนี้ครับ มาทางนี้ก็ขนมครับ หน้าตาดีๆงามๆถือๆครับ ชิ้นละ
ขนมเช้าหาจ้ามาละ
อ่ายี่สิบห้าบาทครับเออ มาละห้าบาทครับพี่น้อง สิบบาทแถมหนึ่งเพิ่นว่าเออโอเคครับ
ไทยไว้เดี๋ยวได้ตังร้านด้วย
เอา เออแม่ค้าพ่อค้าทั้งนี้หัวก็มาครับกำลังตั้งร้านอ่า
กลับมาใหม่เด้อกลับมาใหม่เด้อ
ครับ
ถ่ายขาหัวซะก่อน
แม่นบ่ เออจังซี่นะ
เอาเตียนเป้าดิ
เอาเต้นเป้าบ่ที่นะประมาณนี้ครับเพิ่นก็หัวก็มาฮอด อ้าวสวัสดีครับโอ้หลานชายมาฮอด นี่อ่านี่แหละครับพ่อค้า
แต่เช้าไม่ว่าง
เออทำมาหากิน ค้าขายดีครับดีดี ลูกหลานหลานชายหลานไผ่ขยันดีครับ กอกหมูกอกเนื้อมีครับราคาถูกๆพี่น้อง ประมาณนี้ครับ มาทางนี้ก็เป็นเนื้อสุกรเนื้อหมูครับ ใหม่ๆสดๆเนื้อแดงครับเรียกเอาเลยมาส่งมาเลยครับทางพี่
คนขายก็รอบอกเขานำ
ครับบ่คนสายก็รอ <laughs> อ่าครับครับครับรอทุกคนผู้ซื้อก็มารอคือกันเด้
ผู้ซื้อก็รอ
อ่าแม่นครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ นี่คือผลไม้นะครับ หมากไม้มีทุกชนิด ผมบ่จักฮอดชื่อดอกมันหลาย <laughs> จักชื่ออิหยังแหน่ โอ้มากันทับทิมตัวนี้ ทิมพิลาหมากพิลาบ้านเฮาครับ นี่ เขาเอิ้นส้มหยังคือหน่วยใหญ่แท้แม่นส้มอยู่บ่ ส้มติครับนี่เอ้าคือเป็นหมากแนวนี้ผมก็
ลูกพับค่ะ
ฮะ
ลูกพับค่ะ
ลูกครับเอาอีกแล้วผมบ่เคยเห็นเด้บาดนี้เออ
กำลังนับกำลังนับย่านหลงก็เลยบ่ปากบ่ให้
ที่เอาเอาเอาเช็คเลยครับเช็คเลยครับครับครับ
นับใหม่ก่อน
ขอโทษโทษครับโทษโทษ <laughs> นี่คือผลไม้ครับเออ
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
ใหม่ๆงามๆพี่น้อง อืม <laughs> ลืมชื่อละมาทั้งทีนะ <laughs> ลืมสิไหมฮะ เออเห็ดทอดเนาะเออโอ้นี่เบิ่งเพิ่นหน้าตาใหม่ๆของเพิ่นทอดครับพี่น้อง เอองามๆเออ อืมทอดใหม่ๆเห็นบ่โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บตาแซ่บงามพร้อม เห็ดทอดเพิ่นว่าเห็ดทอดเออ
เออเห็ดเข็มทองทอด
เห็ดเข็มทองทอดเออ อืมกินแล้วอาหารครบห้าหมู่พุ่นน่ะอืมยี่สิบบาท ครับเออดีๆๆส่งมาพี่ละครับสายปลาทั้งพี่ อ่า ขอบคุณครับ ปลานิลใหญ่ทั้งพี่ก็มีเด้อพี่น้อง โอ้ตัวบักใหญ่มุมเริ่มตัวละโลกว่าครับ ยังครับบ่มีหยังดอก บ่ได้หยัง <laughs> ยังบ่มีหยัง อ่าฮะเฮ็ดไปโอ้ลูกชายคือลูกสาวนี่ มานอนเฝ้า <laughs> มานี่ก็แผงของหน้าที่ครับแผงของลูกชายผมก็จัด ขึ้นแผงแล้วล่ะครับพี่น้องเตรียมพร้อม รอแต่ลูกค้าพี่น้อง แม่ค้าทั้งนี้ก็ยังบ่แล้วครับเพิ่นก็เพิ่งเขาก็มาฮอด ประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับผมขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ฮอดวันที่หนึ่งที่สิบหกก็ให้เฮงๆปังๆคู่คน ให้ถูกลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง เป็นเศรษฐีขึ้นมาอีกครับบ้านเฮาก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง